ดีขึ้นคือในเรื่องเบาหวานความดันเขาดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายย้ำเพิ่ม
คือเขาคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเขาจะมีค่าวัด
มันดียังไง
ว่าค่าน้ำตาลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีค่าความดันแต่ก่อนเขาแบบสูงมากแล้วเขากลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยแบบ อาหารเสริมของเราอ่ะดี ซึ่งอันนี้admin ไม่ได้พูดเองนะคะแต่ว่าลูกค้ามาการันตีมารู้ว่าเฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กินแค่อย่างเดียวเขาสวดมนต์ด้วยวันไหนที่ไม่ได้สวดมนต์ถ้าเป็นวันโกนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบมาเขย่าตัวบ้างดึงขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฮะ
อาหารเสริมมูเตลู
อันนี้คือไม่ได้พูดเองนะคะอันนี้คือลูกค้าเล่าให้ฟังจริงๆแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายเคสที่เกิดปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้ขึ้น
อืม
คนเป็นโควิดอย่างเงี้ยก็
อืม
ซื้อไปให้กิน บางคนพ่อลงปอดแล้ว ก็กิน BLS แล้วกลับมาสุขภาพดีขึ้นหายจากโควิดแล้วไม่ตายเงี้ยมันก็แบบดีอย่างแม่แอดเองเงี้ย72คนอื่นเขาไปฉีดวัคซีนในหมู่บ้านแอดอะตาย5คนไปฉีดวัคซีนกลับมาไม่ถึง1อาทิตย์ คือตาย แต่โชคดีมากที่ให้แม่กิน BLS
เขาปิด ใช่ไหมพอฟังดูแล้วหมู่บ้านเดียวตายทั้ง5คนนี่เขาปิดข่าวเหรอ
มันเป็นแบบชนบทอะมันเป็นแบบมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้ มันไม่อยู่ในเมืองที่จะต้องแบบ ข่าวต้องไปถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างคนแก่ภูมิคุ้มกันน้อย ร่างกายมันผลิตสเต็มเซลล์น้อยลง
แม่ แม่เรา72ไปฉีดกลับมาปกติไม่เป็นไข้อย่างนี้หรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเอาอะไรมาทิ่มแขนเราก็แบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะโทรไปถามตลอดว่าเอาแม่ไปฉีดวัคซีนแล้วเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะถามตลอด แต่แบบตกใจมากกลับมามากวาดบ้านมาเก็บบ้านเพราะว่าบ้านเพิ่งแบบ น้ำท่วมไปอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เขามีขึ้นภาพระบบเผาผลาญดีขึ้น ระบบเผาผลาญ
ใช่ใช่
เนี่ยผมก็เป็น นะครับผมกินจุกกินจิกกินอะไรน้อยลงแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมไม่แข็งแรง ทีนี้สำหรับadmin เนี่ยมันค่าที่ แบบนี้ไหม
อย่างadmin เนี้ย ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นคนที่กินเยอะมากกินเก่งกินทุกอย่าง อาจารย์ก็เป็นเจ้านายที่ดีเนาะเวลาแบบเข้าออฟฟิศก็จะ แบกขนมมาให้กินตลอด กลัวลูกน้องแบบอดอยากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของหวานมาให้กินมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บก็กินไงคะด้วยความที่แบบ กลัวว่าแบบ จะแบบเสียใจแล้วก็กินเราก็เลยแบบก็ชอบกินด้วยอะไรเงี้ยกินไม่เคยหยุดปากเลยค่ะ แต่พอกินไปสักพักหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่มีอาการกินจุกกินจิกเลยและเราก็จะไม่หิวพร่ำเพรื่อ เขาเรียกว่าไม่หิวพร่ำเพรื่อ แล้วก็ กินน้อยลงแต่ไม่เพลีย อันนี้คือแปลกมากเพราะปกติหิวเราจะเป็นคนอารมณ์แบบ หงุดหงิดถ้าหิวมากๆจะหงุดหงิดจะแบบต้องกินต้องกินต้องกินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ออฟฟิศจะรู้ดีทุกคนจะรู้ว่า <laughs> แอดมินเป็นโรคประหลาด <laughs> ว่าถ้าหิวต้องรีบกินต้องกินถ้าไม่กินแล้วจะแบบ มีปัญหาแหละอะไรอย่างเงี้ย
มีคนหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่า
พอ
พอเรากิน BLS365 เนี่ยมันทำให้น้ำตาลในเลือดมันไม่เหวี่ยง พอเส้นเลือดเราปรับสมดุลได้ดีใช่ไหมครับพอน้ำตาลไม่เหวี่ยงเนี่ยถ้าน้ำตาลมันเหวี่ยงเนี่ยมันจะทำให้ ถึงแม้เราเพิ่งกินข้าวไปพอน้ำตาลมันเหวี่ยงมันสั่งสมองว่าให้หาอะไรกิน พอตอนนี้จุกมันก็ไม่เป็นผมก็เหมือนกันมันการกินที่กินเยอะกินล้นมันไม่มี
ใช่
ก็เลยเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผอมลงนะครับแล้วก็เชื่อว่าอันนี้มุมมองผมนะครับก็คือ พอเส้นเลือดส่งผ่านอาหารออกซิเจนได้ดีเผาผลาญได้ดีเนี่ยร่างกายมันเซลล์มันทำงานได้ดีมากขึ้น ทั้งกระบวนเพราะ โดยมากคนป่วยเพราะว่าตัวนี้มันติดขัด ฉะนั้นข้อพิสูจน์เนี่ยมีอยู่แล้วถ้าเข้าไปดูใน YouTube เราก็มีคนที่เป็นโรคนี้ หลายๆคนแล้วก็อาการหนักมากๆคือใช้คำว่าเท่าที่ฟังเนาะสองคนพี่ดีกับ พี่ทิพย์เนี่ย เป็นมะเร็งระยะ4นะครับคนหนึ่งก็เป็นมะเร็งทรวงอกคนหนึ่งก็เป็นมะเร็งลำไส้ ตอนนี้ก็คือแข็งแรงขึ้นมาก นะครับผมก็อยู่ในช่วงที่ติดตามแล้วก็ให้เขาเล่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง อย่างหนึ่งที่เขาทำแล้วทำให้เขามีกำลังใจด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาเหมือนได้รับการคุ้มครองก็คือโชคดีขึ้นคือสวดมนต์ บทสอนเจ้ากรรมนายเวร อันนี้คือสิ่งที่ ต้องย้ำสำหรับadmin เจอไหมลูกค้ามาเล่าว่าสวดมนต์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลง
คือลูกค้าจะแบบ มาเล่าแบบเล่าในมุมที่เราแบบประหลาดใจมากๆแต่คนที่สวดมนต์แล้วชีวิตดีขึ้นเราโอเคเราแบบเราก็รู้สึกว่าโอเคดีแล้วแต่ สิ่งที่น่าจำก็คือแบบลูกค้าบางคนเนี่ยเหมือน สวดให้ตัวเองแล้วสวดให้คนอื่นพอสวดให้คนอื่นแล้วอะ เหมือนคนคนนั้นอะเขาชีวิตเขาดีขึ้นแล้วเหมือนอยู่ร่วมกันแล้วเขามีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออดีนะ บางคนแบบเกลียดกันมากอะไรอย่างเงี้ยเราสวดให้แล้วเรากลับมาแบบ คุยกันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ ไม่อยากจะเชื่อเนาะแค่สวดมนต์เราไม่ได้แบบเสียเงินมากมาย เราแค่เสียเวลาแค่นิดเดียวเพื่อแบบ สวดมนต์แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย มัน
ฟัง
น่าประหลาดใจ
ข้อดี ฟังข้อดีแล้วต้องปรับราคาล่ะเป็น กล่องละ 3,000 <laughs> เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับก็คือผมไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องใช้เงินพร่ำเพรื่อแต่สิ่งนี้ไปแก้ปัญหาหลักใหญ่ๆของสุขภาพ แล้วก็เรื่องจิตวิญญาณในทุกกล่องบางคนซื้อไปก็ดวงดีขึ้นไม่แปลกเพราะว่ามันมีกำลังบุญอยู่ในนี้ นะครับในความคิดของผมนะ ทีนี้ วิธีทานให้มันไม่สิ้นเปลืองถ้าแข็งแรงก็คือวันละเม็ด ก็กลายว่ากล่องนึงกินได้2เดือนนะครับบางวันลืมกินก็เวลาก็ยืดออกแต่เชื่อว่าบางคนกินแล้วจะเหมือนยาเสพติดเหมือนผมก็ต้องกินทุกวันเพราะรู้สึกว่า กินแล้วมันแข็งแรงกินแล้วมัน มีกำลังมากกว่า อย่างคนที่ร่างกายถดถอยเช่นอายุมากแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นเลย เพราะว่าแบตเตอรี่มันอ่อนลงนะครับมันเคยทำแบบนี้เคยอดนอนได้ข้ามวัน พอ ร่างกายแก่แล้วก็อดนอนข้ามวันแล้วก็จะช็อกอีกวันหนึ่งก็ไม่มีแรง คนหนึ่งที่มาเล่าเรื่องนี้ก็คือ พราหมณ์นะครับ พราหมณ์พี่พราหมณ์ใหญ่เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเขามาเล่าเรื่องของตาย3วันเนาะเล่าเรื่องนรกเนี่ย แกลองทานแล้วแกก็บอกว่าเฮ้ย เชื่อไหมว่าตอนเนี้ย ผมนอนตี 2ตื่นตี 4ไม่ได้ผมต้องไปตื่น 7-8 โมงเช้าแต่ตอนเมื่อ10กว่าปีก่อนแกทำงานอย่างเงี้ยมาเป็นตลอด20กว่าปีนะ30ปี เขานอนตี 2ตื่นตี 4เขาตื่นได้แต่ตอนนี้เขาตื่นไม่ได้ พอตอนนี้เขาทานอันนี้ไปเป็นอาทิตย์เขาบอกเขาตื่นได้ แล้วมันมีแรงทั้งวัน อันนี้คือเลยทำให้เราติดที่จะทานเพราะว่าเราต้องการพลัง นะครับส่วนที่ซ่อมสุขภาพก็คือ ถือว่ามหาศาลแล้วแต่อย่าคิดว่ายานี่มันครอบจักรวาลจนรักษาได้ทุกโรคมันจะมีโรคที่เกิดจากกรรม และการดูแลตัวเองในด้านอื่นอย่างเช่นเรื่องกล้ามเนื้อเราใช้ผิดท่าตอนนั้นหมอ พิมพ์มาเล่าให้ฟังแค่เราเห็นภาพนะครับคือคอเนี่ยรับน้ำหนักอยู่หลายกิโล ถ้าเราเอียงคอผิดๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่า BLS จะไปซ่อมคอคุณได้การใช้ชีวิตการใช้กล้ามเนื้อก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องเรียนรู้และดูแล ทางนี้ทางเราทางบริษัททางทีมงานทางผมเองก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหาผู้รู้กูรูมาเล่ามาเตือนสติมาเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติใหม่ เพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนได้เพราะความรู้แต่ความรู้จะอยู่เฉยๆถ้าทัศนคติในการดูแลตัวเองมันไม่เปลี่ยนนะครับอย่างที่คุณผิงเขาสรุปให้ผมฟังว่า ป้องกันดีกว่ารักษาว่ารักษาเนี่ยแพง
ป้องกันดีกว่ารักษาเพราะการรักษาราคาแพงกว่าการป้องกัน
นะ
BLS ตกเม็ดละ 16 บาทจุด5 สตางค์เองนะคะ ซื้อ ชาเขียว แบรนด์หนึ่งแล้วกันยังแพงกว่าอีก ซื้อโค้กซื้อเป๊ปซี่อุ๊ยพูดได้ไหม <laughs> นั่นแหละยังแพงกว่าอีก
ก็บางคนก็มองว่ามันแพงเพราะเขาไม่รู้คุณค่าถ้ารู้คุณค่าแล้วมันถูกมากนะครับแล้วก็วิธีกินประหยัดก็กินแข็งแรงกินวันละเม็ดถ้ารู้สึกว่าไม่แข็งแรงก็วันละ2เม็ดวันไหนอยากกินเม็ดนึงเพิ่มไป2เม็ดก็กินไปแต่ถ้ากรณีป่วยหนัก คนที่เป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกก็กิน4กิน6เพราะว่าเซลล์ของเขามันพลังมัน drop นะครับ แล้วก็มีอันนึงคือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบางคนทานแล้วจะถ่ายได้ดีขึ้นเพราะว่าในกระบวนการหมักพลูคาวเนี่ย พลูคาวต้องไปมีการหมักสกัดนะครับหมักสกัดมันจะมีการ เขาเรียกว่าเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติที่ดี สิ่งนี้เขาทางการแพทย์เรียกว่าโปรไบโอติก คือง่ายๆ คุณชอบกินโยเกิร์ตไหมคุณรู้ใช่ไหมว่าโยเกิร์ตกินแล้วดีต่อลำไส้ต้องมีแบคทีเรียมีจุลินทรีย์ดีๆ นั่นแหละใน BLS อ่ะมันใส่ตัวนี้เข้าไปหมดแล้ว ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจมีคนที่ทำไมกินแล้วเขาบอกเขาถ่ายดีถ่ายดีอ๋อ ที่ผิงเจอมามีไหมครับ บอกโอ้มากินไป
มีค่ะลูกค้าบอกว่ากินอาทิตย์แรกคือขับถ่ายดีมาก ขับถ่ายดีมากเราก็เลยบอกลูกค้าว่าแบบแสดงว่าสะสมของเสียมาเยอะก็เลยต้องขับของเสียออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกดีมากเลยรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกอะไรลดพุงได้ด้วย ระบบขับถ่าย
กลไกร่างกายพื้นฐานนะครับคือการดีท็อกตัวเอง คือเซลล์เราจะมีของเสียมีมลภาวะเช่นอนุมูลอิสระ นะครับ มันก็เลยต้องมีตัวต้านอนุมูลอิสระขึ้นมา อนุมูลอิสระมันก็คือของเสียที่เซลล์จะต้องขับออกทีนี้เมื่อเรามีตัวช่วยมีกำลังในการขับเราก็จะสดใสแข็งแรงขึ้น ส่วนหนึ่งถ้าพูดถึงอนุมูลอิสระเนี่ยใน BLS ก่อนมันจะมีอะไรครับ สารสกัดพลูคาวเนี่ยมันมีข้อดีหลายเรื่องแล้วนะ แต่ตัวที่สองก็จะเป็น มะขามป้อม
มะขาม
มะขามป้อมเนี่ยมันมีค่า ต้านอนุมูล
วิตามิน มาก
คือแอน สูงมาก นะครับแล้วตัวที่เราใช้ทำเนี่ย1กรัมจะมีค่าถึงประมาณ 380,000 โทรอกก็จำไม่ผิดแต่ถ้าทั่วไปถ้าเขาไม่คัดพิเศษเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 180,000 190,000 โทรอกนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าวิตามินซีในมะขามป้อมเนี่ยผ่านความร้อนได้แล้วมันไม่พัง แล้วมันจะเป็นตัวยาที่เข้ากันกับตัวอื่นๆทำให้การนำพาเข้าไปในเซลล์เนี่ย ได้ดีอันนี้คือเหตุผลตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันต้องมีอันนี้อันนี้นี้ทั้งที่การมีพลูคาวหมักสกัดเนี่ยก็สุดยอดหลายเรื่องแล้วนะ แล้วเป็นสารสำคัญที่มีปริมาณเยอะสุดแต่ต้องมี มะขามป้อมชนเข้าไปอีกแล้วแกก็เลือกมะขามป้อมสายพันธุ์ดีมาจากโรงงานที่เขาทำนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นเบต้ากลูแคนซึ่ง ถ้าคนไม่รู้ลึกจะไม่รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นไม่เท่ากันถ้าเป็นของในกล่องเนี้ย ในแคปซูลที่เราใช้กับ BLS365 เนี่ย จะเป็นเบต้ากลูแคนที่เปอร์เซ็นต์สูงถึง 85% ฉะนั้นฤทธิ์มันก็จะแบบกำลังสูง ก็เลย ถ้าทุกคนเข้าใจเนาะจะรู้ว่ามันไม่ได้โม้นี่หว่า มันคือการรวมของดีๆ แล้วรวมคุณค่าเข้าไปนะครับอีกส่วนหนึ่งอาหารเสริมสวดมนต์คือผมอธิษฐาน ให้ทุกคนสุขภาพดีใส่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปอีก ตอนนี้ก็อธิษฐานขอบารมีปู่ชีวกเพียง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 เมื่อกี้ขอไปแล้ว นะครับให้ท่านเด็ดปิ้ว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 ให้เรา มีคุณสมบัติของแคปซูลที่ดีขึ้น อันนี้แหละเพราะว่า BLS365 กับรายการคุยทุกโรคเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2อาทิตย์เป็นวิชาการนะครับเรื่องจากแขกรับเชิญอีก2อาทิตย์เป็นเรื่องการโม้เราก็โม้ให้เต็มที่ <laughs> ของจริง
เมื่อกี้มีลูกค้า ท่านหนึ่งทักมาว่าเป็นโรคมะเร็งเรื้อรังรักษาจนท้อแล้ว มีคำแนะนำไหม อาจารย์แนะนำเขาหน่อย
คือถ้าคุณไม่ได้เลือกที่จะทานผลิตภัณฑ์อันนี้ผมแนะนำอย่างแรกเลยสวดมนต์ การสวดมนต์เนี่ยทำให้ทำ advance ไปเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณต้องมีกรรมหนักเนี่ย1สวดให้ตัวเอง1จบ2สวดให้คำว่านามสกุล สวด2จบนะครับแล้วก็กรวดน้ำกรวดน้ำทุกวันทำเช้าเย็นเลยก็ได้ เชื่อว่าหนักเป็นเบาส่วนการจะทานอาหารเสริมสวดมนต์อันนี้ BLS365 เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะเอาไปเติมเต็มว่าในชีวิตคุณรู้สึกสุขภาพว่าคุณขาดสารอาหารตัวไหนคุณขาดตัวช่วยตัวไหน คุณก็เอานี้ไปลองก็ได้ นะครับผมแนะนำไม่ต้องเสียตังค์เอาสวดมนต์ก่อน นะครับส่วนจะซื้ออันนี้ทาน ก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ เพราะเราตั้งใจทำดีอยู่แล้วนะครับ